ทำไมต้องมีทุนประกัน 16 ล้านหลังจากที่คุณแต่งงานแล้ว คำตอบง่ายๆเลยครับ ตัวเลขนี้ครับคำนวณมาจากประเทศไทยเป็นประเทศที่ถือว่าตลาดหุ้นมีความมั่นคงอันดับหนึ่งคนละเรื่องกับพวกจรรยาบรรณนะครับต่างๆนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ว่า ประเทศไทยนะครับ เมื่อคุณเข้าไปใน Google คุณสามารถพิมพ์ย้อนหลังนะครับบริษัทที่มีธรรมาภิบาลที่ดี และมีการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง 5-10 ปีนะครับ ซึ่งมันมีแน่นอน คำถามก็คือว่า 16 ล้านนะครับ ซึ่งบริษัทที่มั่นคงเหล่านี้นะครับ จะจ่ายผลเงินปันผลโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 5% 5% นะครับ คิดเป็นเงิน 800,000 บาท เมื่อเอา 12 หารเหลือ 66,000 บาท นั่นคือเหตุผลที่เมื่อไหร่ไม่อยู่แล้วนะ คุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีชีวิตอยู่แบบ โอเค ใช้ชีวิตแบบไม่ยากลำบากถ้าตอนเราอยู่เนี่ยเราต้องพยายามถูกต้องไหมครับ แต่อย่างน้อยนะครับ วันที่เราไม่อยู่แล้วสามารถวางนะครับ แนวทางร่วมกับภรรยา หรือสามีว่าหลังจากวันที่เราไม่อยู่แล้วแล้วเราเสียชีวิต ถ้าเรามีกรมธรรม์ค่า 16 ล้านบาท เราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าเงิน 16 ล้านเนี่ยครับ ถ้าเอาไปซื้อหุ้นเงินปันผลเสถียรย้อนหลังต่อเนื่อง 5-10 ปี จริง ๆ แล้วดีกว่าเอาไปซื้อบ้านในทันทีด้วยนะครับ เพราะว่า1พอเราไปซื้อบ้านปุ๊บเงินต้นเราก็ลดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปอีกกี่ปี แต่อย่างน้อยถ้าคุณเอาเงินไปไว้ในตลาดทุนบริษัทหุ้นที่คุณศึกษาแล้ว เชื่อว่ามันจะได้ผลตอบแทนปีละ 800,000 บาทขึ้นไปและแน่แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะว่า ราคาหุ้นใหญ่จะมีอัตราการทดกับอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้ว นั่นหมายความว่าเงิน 60,000 มันจะเป็นมูลค่าเท่าเดิมนะครับตลอดความหมายก็คือว่า คุณมูลค่า 60,000 ในวันนี้นะเป็นเงินจำนวนสัก 80,000 อีก 20 ปีข้างหน้านะครับว่าหุ้นนะครับมันจะปรับตัวทดกันไปกับล้อไปกับราคาเงินเฟ้ออยู่แล้ว นั่นคือที่มาว่าวันนี้แล้วจริงๆแล้วทุนประกันที่แบบเสียชีวิตแล้วได้ 16 ล้าน ถ้าเราศึกษาจริงๆนะครับ เบี้ยไม่แพงเลย คุณอาจจะใช้วิธีก็คือว่าคุณทำนะครับในส่วนของประกันชีวิตที่เสียชีวิตนะครับ แยกไว้1กรมธรรม์แล้วคุณก็มาซื้อนะอีกอันหนึ่งเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ คุณจะ ถ้าเบี้ยทุนประกันเพื่อให้ cover ค่าใช้จ่ายตอนยังไม่ตาย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้คุณซื้อทุนประกันแสนถึง500,000 บาท แล้วก็ซื้อพวกประกันสุขภาพ ซึ่งเบี้ยก็จะตกประมาณ 2-3 หมื่นใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเน้นนะครับว่าอันนี้คุณก็ซื้อนะครับ30,000เนี่ยคุณซื้อเอาไว้เลยต่อปีนะครับ20,000นะครับแล้วคุณก็ซื้อนะครับวงเงินประกันชีวิตอย่างเดียวเอาไว้ด้วย อันเนี้ยอย่างน้อยนะทุกๆวันคุณจะได้รู้ว่าวันใดที่คุณไม่อยู่นะครับ เพราะผมเห็นหลายครอบครัวเลยนะครับที่ ฟื้นกลับมาได้ตอนที่ คนทำประกันชีวิตนะครับ เสียชีวิตและได้เงินก้อนหนึ่งแล้วมาต่อยอด แต่สิ่งหนึ่งผมจะเจอบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือว่าพอมันได้เงินก้อนเข้ามาสมมติบางบ้านได้มา 600,000 700,000 บาท มันก็ บรรเทาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เสื่อมเพราะอะไรครับ เพราะคนที่อยู่ข้างหลังมีพื้นความรู้ด้านการลงทุน แต่วันนี้ผมบอกผมคำนวณเลยว่าถ้า 1 ล้านถูกต้องไหมครับ ก็จะได้มา 50,000 นะครับ ซึ่ง 50,000 หาร 12 มาก็เป็น 4,167 บาท ซึ่งพอใช้ไหม ไม่พอ ฉะนั้นเราคำนวณทดเอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้นะครับเราจะไม่อยู่แต่เราสามารถวางแนวทางความ เป็นอยู่นะครับให้กับคนในครอบครัวเราได้นะครับ ผมก็ลองเอาไปแนวคิดนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ซึ่งส่วนจะซื้อประกันที่ไหน จริงๆแล้วที่ผมเลือกทำอันนี้นะครับ เพราะผมก็คิดว่า ผมชอบแนวคิดนี้นะครับ แต่ผมอยากจะโฟกัสในวัย 42 เนี่ยผมอยากโฟกัสในการทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะ แล้วผมก็มีเพื่อนๆนะครับที่ทำทั้งFWD ประกันชีวิตนะครับ AIA นะครับ จริงๆแล้วผมก็มีเพื่อนที่ทำทุกๆประกัน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนสนใจนะครับ ก็อาจจะทักมาข้างล่างนะครับ ผมอาจจะให้เพื่อนเขาไปคุย แล้วถ้าสงสัยว่าผมได้อะไร ผมก็อาจจะผมไม่ได้อาจจะนะครับ ผมก็คุยกับเพื่อนผมที่ทำประกันนะครับ ว่าผมอาจจะไม่ได้ไปขายประกันกับเขานะ แต่ผมจะให้แนวคิดนะครับ การทำประกันนะครับ ให้กับคนที่เข้ามาชม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ทักแล้วเขาจะให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ว่ามา เพราะผมมองว่าจริง ๆ แล้วก็ ไม่อยากคุยให้มันเป็นแบบธุรกิจมากเกินไป คือเงินก็อยากได้นะครับ แต่มันไม่ได้เป็นศาสตร์ที่เราเซียนไง ฉะนั้นถ้าคนที่เขาเซียนนะครับ แล้วเขาแบ่งปันมาให้เรานะครับ ผมว่าเขาเรียกนะ เน้นเอา volume ในหลาย ๆ ธุรกิจดีกว่า แล้วเราก็โฟกัสกับการทำคอนเทนต์ การหาข้อมูลมาคุยกับเพื่อน ๆ อย่างเดียว ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับ